สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยหมัดมวยทุกท่านนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์วิจารณ์มวยเด็ดในวันนี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มทีเด็ดมวยนะครับ เรามีให้ทุกคู่ทุกวันฟังมวยหูฟรีทุกศึกภาคทุกวันสามารถ add ไลน์ได้ที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อรับทีเด็ดที่แม่นยำเชื่อถือได้อีกทั้งไม่พลาดทุกข่าวสารที่น่าสนใจ วันนี้มานะครับไล่เรียงกันนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับสี่คู่รวดเริ่มต้นกันที่คู่แรกครับทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรนะครับหรือว่าอเมืองชุมแพเจอกับพรนำโชคสภูมิพัฒน์นะครับโดยที่พื้นเพฟอร์มหลังนะครับอะไรเรียงกันมาทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเนี่ยก็คนขอนแก่นนะครับมาซ้อมเกียรติเพชรอายุสิบแปดประเภทมวยฝีมือเตะขาเจาะยางต่อยหมัด ที่ส่งมาเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดไฟท์ที่ผมมีเนี่ยนะครับชนะน็อกไปถึงเจ็ดนะครับแล้วก็แพ้น็อกไปหนึ่งเอาง่ายๆคือน็อกรวดเลยนะครับประเภทสายต่ำทำงานส่วนพรนำโชคนะครับนี่ก็ คนคนนครนะครับซ้อมอยู่สอปูนพัฒน์อายุสิบเก้าปีนะครับหลังๆก็ดีขึ้นนะครับแต่ก่อนหน้านี้นี่ก็โดนหนักๆไม่ได้เหมือนกันนะครับผมมองว่าทัพหลวงดูดีกว่าจัดไปที่ทัพหลวงแล้วกันไอ้นี่ประเภทสายสายต่ำทำงานนะครับแล้วก็มาถึงคู่ที่สองนะครับยอดเสกสรรรถสวยใจเจสายพริ้ว เจอกับสิงห์วนอาวุธอุดรนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับไอ้เจ้ายอดเสกสรรก่อนนะครับก็ คนอุบลนะครับซ้อมอยู่รถสวยใจเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะครับประเภทมวยสู่ขวาสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธจุกจิกหลากหลายล่าสุดนี่เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับแย่งกันตายนะไอ้ไฟที่ชนะคะแนนนั้นเพชรใหม่เพชรเกตเพชรแต่ได้นับอะนะครับได้นับเสร็จพลิกมานะครับเพราะว่าเกือบแพ้นะครับก็ย้ายมาเกียรติเพชรไฟหนึ่งก็ชนะไปแล้วส่วนทางด้านไอ้เจ้าสิงห์อุบลนะครับอาวุธอุดรนะครับหรือว่าเดชเพชรสีทองเดิมเนี่ยนะครับคนอุบลนะครับซ้อมอยู่พีเคแสนชัยอายุสิบเก้าปีเพชรมวยเข่านะครับเตะขวาต่อยขวาแรงหมัดศอกอันตรายล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนวุฒิเดชมานะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้น็อกไอ้เจ้าเพชรนาเขียนนะครับส่วนตัวผมผมยังว่าคู่นี้วัดดวงนะ คู่นี้วัดดวงนะใครแล้วยอดเสกสรรได้นับยังโคงเคงขนาดนั้นนะครับจัดไปที่สิงห์อุบลก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้คู่รองครับโคตรน่าดูเลยโปเยแอสสันปาตองครับเจอกับอัธชัยกีฬาสปอร์ตหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เท่ากันหลังจากที่เจอกันมาในกติกาสามยกนะครับวันนี้มาเจอกันในกติกาห้ายกโปเยเนี่ยนะครับก็คนเชียงใหม่นะครับฝีมือครบเครื่องนะครับบูดุดันนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอาวุธจุกจิกหลากหลายนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยชนะน็อกเพชรกล้านะครับแล้วก็มาแพ้คะแนนในเจ้าอัธชัยกีฬาสปอร์ตชนิดที่ วันนั้นเนี่ยดูชนะได้ด้วยชูชนะได้ด้วยนะครับส่วนอัธชัยกีฬาสปอร์ตนะครับหรือว่าปอประจันศรีนะครับโรงเรียนกีฬาลำปางตัวเดียวกันคนพะเยาซ้อมอยู่กองทัพภาคที่สามประเภทมวยซ้ายสูงยาวฝีมือครบเครื่องนะครับเหลี่ยมเชิงดีนะครับช่วงหลังเนี่ยชนะมาติดต่อมาสองไฟแล้วชนะเพชรทองแล้วก็ชนะโปเยมานะครับ ส่วนตัวผมผมยังมองว่ามันได้ใหญ่อะอะไรชัยมันได้ใหญ่อะนะครับแล้วก็พิกัดน้ำหนักนี้ก็สบายๆด้วยจัดไปที่อันชัยก่อนละกันนะครับแล้วก็มาถึงคู่เอกของรายการครับมวยใหญ่เลยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับเพชรภูไทยอบจนครพนมเจอกับยอด อี ที กระเป๋าลิงกี้นะครับไอ้เจ้าเพชรภูไทยเนี่ยหายไปนานมากๆนะครับอ่อยล่าสุดก็คือแพ้น็อกนักรบแฟร์เทคสิบสี่กรกฎาคมหกหกนะครับนี่ก็เป็นปีแล้วอะที่มันหายไปอะนะครับเจอกับท่านยอด อี ที กระเป๋าลิงกี้ที่ก็หายไปนานเป็นปีเหมือนกันนะครับแต่ก็กลับมาเคลื่อนไหวร่างกายแล้วสองไฟนะครับที่สมุยไฟหนึ่งแล้วก็มาแพ้มรดกเพชรไฟหนึ่ง นะครับซ้อมอยู่ทีเด็ดเก้าสิบเก้านะครับเพชรภูไทยเนี่ยมาซ้อมอยู่ที่เกียรติเพชรนะครับฉะนั้นแล้วคู่นี้ผมจัดไปที่เพชรภูไทยก่อนแล้วกันอย่างน้อยๆซ้อมในบ้านนะครับซ้อมอยู่กับคนจัดนะครับน่าจะดูดีกว่านะครับเนี่ยก็คือมวยไทยเจ็ดสีที่เอามาฝากกันนะครับช่วงท้ายนี้นะครับขอบคุณทุกท่านในการสนับสนุนมากๆแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ